สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้ครูมิ้นจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะภาษาไทยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย พยัญชนะไทยมี 44 ตัว กอไก่อ่านว่ากอ ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คอระฆังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอ ชอชิงอ่านว่าฉอ ชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่าซอ ชอเชออ่านว่าชอ ยอหญิงอ่านว่ายอ ดอชะดาอ่านว่าดอ ตอปะตัก อ่านว่าตอ ถอฐานอ่านว่าถอ ทอมนโท อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ นอเนนอ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุงอ่านว่าถอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ สอศาลา อ่านว่าสอ สอฤษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ ลอจุฬา อ่านว่าลอ ออ่าง อ่านว่าอ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้รับชมคลิปของครูมิ้นไป เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่าน ฝึกท่อง และจดจำพยัญชนะไทยให้ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย